Suzuki Deal of the Year ดีลสุดพิเศษส่งท้ายปี มอบส่วนลดสูงสุด แปดหมื่นสี่พัน บาท พร้อมผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือน หรือเลือกรับ Suzuki Worry Free Program ที่จะช่วยดูแลรถคุณนานถึง เจ็ด ปี โปรโมชั่นพิเศษตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ suzuki dot co dot th หรือโชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ รับนักเตะไทยเบสคนที่ สาม ลีซอร์ธีรเทพวิโนไทย มาเติมความแข็งแกร่งให้ทีมของคุณ พร้อมนักเตะฝีเท้าดีอีกมากมายครับ ที่เกมฟุตบอลอันดับหนึ่ง เอฟ ซี ออนไลน์เท่านั้น เล่นบนคอมมันกว่าแน่นอน คลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย เครื่องเล็มขนน้องชายไข่กรูมมิ่ง ใช้แล้วถูกใจไม่บาดไม่คันน้องชายสะอาด ขนไม่เป็นตอรู้สึกโล่งสบาย นวัตกรรม Safe Tech ปลอดภัย ใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายใบมีดเป็นพรีเมียมเซรามิก ไม่กินขนและไม่ขึ้นสนิมกันน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แถมหัวรองหวี สอง ขนาด รับประกัน หนึ่ง ปีเต็มครับ สั่งซื้อราคาพิเศษกดลิงก์ที่ใต้วิดีโอได้เลย สวัสดีครับ พบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับ ในวิดีโอวันอังคารที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะครับ มีข่าวใหญ่เมื่อคืนที่ผ่านมาในช่วงเย็น ที่ประเทศไทยนะครับ ประมาณ หกโมงห้าสิบ หรือ หนึ่งทุ่มตรงครับ เอริกเทนฮากก็ถูกปลดจากตำแหน่งแล้วนะครับ เป็นรุดฟานนิสรอยเข้ามาคุมทีมในช่วงหลังจากนี้ ซึ่งแถลงการของสโมสรนี่ก็บอกว่ากำลังเฟ้นหาผู้จัดการทีมคนใหม่เข้ามาสู่สโมสรนะครับ ก็ต้องรอดูว่ารู้จะคุมไปกี่นัด และกุนซือใหม่เนี่ยจะเข้ามาเมื่อไหร่นะครับ วันนี้มีเรื่องราวของภายในทีมมาฝากกัน แล้วก็เรื่องของโค้ชที่อัดแน่นเลยนะครับ ตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา ท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของพวกเราชื่นชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สิ่งหนึ่งที่ตั้งข้อสังเกตได้เลยก็คือว่า บอร์ดบริหารนั้นน่าจะประเมินผลงานและก็ตัดสินใจ ไว้อยู่แล้วครับ เกี่ยวกับการ ไล่เทนฮากออกตั้งแต่ช่วงที่ผลงานไม่ดีก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่ามีข่าวที่พวกเขาติดต่อชาบี เอร์นันเดสในช่วง สองสาม สัปดาห์ที่ผ่านมา แล้วก็เคยติดต่อไว้เพื่อสำรวจทางเลือกเกี่ยวกับกุนซือคนใหม่ ซึ่งยังไม่แน่ชัดว่าจะเป็นชาบีจริงไหมนะครับ แต่ว่าผลงานของแมนยูไนเต็ดที่ดำดิ่งลงไป ตั้งแต่ต้นซีซั่นที่ผ่านมานะครับ อยู่อันดับ สิบสี่ ของตารางในพรีเมียร์ลีก มี สิบเอ็ด คะแนน แล้วก็ตามหลัง top four อย่างแอสตันวิลล่าอยู่ เจ็ด คะแนนเนี่ยนะครับ ก็ บอร์ดเลยตัดสินใจที่จะปลดเทนฮากออก และเมื่อคืนที่ผ่านมาเขาก็เดินทางออกจากสโมสร ขึ้นเครื่องบินกลับไปที่เนเธอร์แลนด์ทันทีนะครับ ไม่ได้มีบทสัมภาษณ์หรืออะไรออกมา เป็นแค่แถลงการณ์ของยูไนเต็ดเท่านั้น สิ่งที่เราต้องตั้งคำถามต่อจากนี้ก็คือว่า นักเตะชุดนี้มี ห้องแต่งตัวที่แข็งแกร่งแค่ไหนและเล่นเต็มที่เพื่อโค้ชทุกคนหรือเปล่านะครับซึ่งดูแล้วจะ เหมือนไม่เป็นแบบนั้นครับเพราะว่า กระแสข่าวที่ออกมาจาก The Times บอกว่าผู้เล่นยูไนเต็ดเนี่ยดูโล่งใจพอสมควรที่เทนฮากเนี่ยถูกปลดออกจากทีมไป แล้วก็มีนักเตะหลายคนที่ออกมาให้กำลังใจเทนฮากหลังจากแยกทางกับสโมสรนะครับบรูโน่ แฟร์นันเดสกัปตันทีมเผยความรู้สึกว่าขอบคุณสำหรับทุกอย่างครับเจ้านายผมซาบซึ้งในความไว้วางใจและช่วงเวลาที่เราได้ใช้ทำงานร่วมกัน ขอให้คุณโชคดีแม้จะรู้ว่าผลงานช่วงหลังไม่ดีเอาซะเลยครับแต่ก็หวังว่าแฟนๆจะจดจำสิ่งดีๆที่นายทำไว้ ให้กับสโมสรนะเอริกในมุมมองของผมเองนะครับแล้วก็ที่คุยกับพี่เอ็มเจ้าที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในไลฟ์เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยก็คิดว่า ความตั้งใจของแมนยูไนเต็ดอยากจะให้รุดฟานนิสลอยเนี่ยคุมขัดตาทัพในช่วงเวลาสั้นๆเท่านั้นดูจากแถลงการณ์เพราะพวกเขากำลังเฟ้นหาผู้จัดการทีมระยะยาวคนใหม่แต่ก็ไม่รู้ว่ารุดเนี่ยจะคุมยาวแค่ไหนครับอาจจะถึงแค่ ช่วงพักเบรกทีมชาติเดือนพฤศจิกาก็ได้หรืออาจจะไปจนถึงปีใหม่หรือจบฤดูกาลเลยก็ได้อันนี้คือสิ่งที่ยังไม่มีข้อมูลแน่ชัดออกมานะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราพอจะทราบแล้วก็คือรุดฟานนิสลอยน่าจะยกระดับความมั่นใจและแรงกระตุ้นจากนักเตะชุดนี้กลับมาได้ สิ่งหนึ่งที่เราต้องรอดูกันว่าจะมีผู้จัดการทีมคนไหนเนี่ยพร้อมจะเข้ามาคุมทีมในช่วงกลางฤดูกาลหรือเปล่าซึ่งรายชื่อที่มีออกมาเนี่ยบางคนก็มีตำแหน่งกับทีมอื่นอยู่บางคนก็ว่างงานนะครับอันนี้คือสิ่งที่ต้องติดตามต่อค่าชดเชยที่แมนยูไนเต็ดจะต้องจ่ายให้เทนฮากคือ สิบเจ็ด ล้านปอนด์โดยประมาณจากรายงานของซามูเอล ลัคเคิร์ตครับโดยสื่ออังกฤษหลายที่บอกว่าเอริกเทนฮากเนี่ยพอจะรู้อยู่แล้วว่าตัวเองตำแหน่งไม่มั่นคงอีกต่อไปแล้วก็มีการเฟ้นหาผู้จัดการทีมคนใหม่ตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทำให้เขารู้สึกไม่มั่นคง กับการคุมทีมในตอนนี้แล้วก็อาจจะไม่ได้ใจนักเตะทุกคนครับกับผู้เล่นที่ซื้อเข้ามารวมถึงนักเตะชุดเก่าที่เคยอยู่กับผู้จัดการทีมคนก่อนๆรายงานจาก The Athletic เนี่ยบอกว่า Manchester United ไม่ได้มีรูปแบบการเล่นที่ชัดเจนครับบวกกับ ดูสับสนในแท็กติกของโค้ชที่ใส่ลงไปทั้งการจัดตัวผู้เล่นการแก้แท็กติกรวมถึงการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าในแต่ละเกมแล้วก็ทำให้ผู้เล่นเนี่ยไม่ได้สามารถจะดึงศักยภาพที่ดีที่สุดออกมาได้ครับเมื่อเปรียบเทียบกับ ทีมลุ้นแชมป์ข้างบนอย่างแมนซีลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลเนี่ยพวกเขาเหล่านั้นมีรูปแบบที่ชัดเจนและก็จับต้องได้กับความรู้สึกของแฟนบอลและแนวทางระยะยาวนะครับนี่คือเหตุผลหนึ่งที่เดลติกบอกว่าเทนฮากจึงไม่ได้ไปต่อกับผลงานของทีมในฤดูกาลที่สามของเจ้าตัวและก็มีข้อมูลจาก The Times เนี่ยนะครับบอกว่านักเตะบางส่วนรู้สึกโล่งใจเหมือนกันที่เทนฮากออกจากทีมไปแล้วครับนั่นแปลว่าพวกเขาอาจจะไม่ได้เล่นเต็มที่เพื่อโค้ชคนนี้ในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาอีกอย่างหนึ่งที่ The Times บอกก็คือว่า เอริกเทนฮากไม่ได้ดูแลนักเตะแต่ละคนเท่าเทียมกันครับมีผู้เล่นบางคนที่ได้รับการดูแลเป็นพิเศษนี่คือสิ่งที่อาจจะเป็นปัญหาในห้องแต่งตัวได้จากข้อมูลของ The Times นะซึ่งไม่มีใครรู้แน่ชัดว่าข้อมูลนี้เป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับมาจากสื่อต่างประเทศคงจะต้องรอดูบทสัมภาษณ์เทนฮากในช่วงหลายเดือนต่อจากนี้ครับคล้ายๆกับโอเลกุนนาร์โซชาที่ออกมาเผยเบื้องลึกเบื้องหลังตอนเขาโดนไล่ออกในช่วงจากออกจากทีมไปแล้วประมาณ สองถึงสาม ปีนะครับก็หวังว่าเทนฮากจะโชคดีกับงานใหม่ที่รออยู่ในอนาคตข้างหน้าและอยากจะบอกให้แฟนๆเนี่ยอดทนรอกับโค้ชคนต่อไปด้วยนะครับเพราะโค้ชคนต่อไปที่จะเข้ามาไม่ว่าจะเป็นรุดฟานนิสรอยคุมยาวๆหรือว่าคุมกับทาทัพหรือผู้จัดการทีมถาวรคนใหม่เนี่ยเป็นสิ่งที่ เอเนออส เลือกมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแผนงานระยะยาวต่อไปกับการทำทีมคงจะต้องใช้เวลาแน่นอนครับไม่ได้เกิดขึ้นในทันทีกับการสร้างทีมถ้าเลือกถูกต้องผลงานดีตามที่แฟนๆต้องการทุกคนคงจะมีความสุขกับการเชียร์ฟุตบอลกันนะครับแต่ว่าอยากให้ทุกคนมองภาพใหญ่เข้าไว้ในการทำทีมเพื่อประสบความสำเร็จและเชื่อว่าบอร์ดบริหารชุดนี้เก่งพอที่จะเลือกคนที่มาสานต่อแผนของเทนฮากได้นะครับแล้วก็ทำทีมกับขุมกำลังชุดเดิมที่มีอยู่ไปก่อนก่อนที่จะเสริมทีมเข้ามาใหม่ในช่วงตลาดรอบต่อๆไปเกมนัดต่อไปของยูไนเต็ดจะเจอกับเลสเตอร์ซิตี้ครับที่โอลด์แทรฟฟอร์ดคือวันพุธต่อพฤหัสบดีที่สามสิบเอ็ดตุลาคมนะครับแข่งขันเวลา ตีสองสี่สิบห้าตามเวลาประเทศไทยนะครับก็อย่าลืมรวมพลเชียร์กันแล้วก็รอดูปฏิกิริยาของนักเตะปฏิกิริยาของทีมโค้ชและก็การคุมทีมของรุดฟานนิสลอยในการประเดิมสนามเกมแรกในการคุมขัดตาทัพนะครับดูว่าจะมีแรงกระตุ้นแค่ไหนที่จะส่งผลออกมาในสนามนะครับและเชื่อว่าแฟนๆคงจะรอเชียร์กันคล้ายๆกับตอนที่โอเลกุน่าโซชาเข้ามาคุมทีมชนะคาร์ดิฟ ห้าต่อหนึ่ง เมื่อหลายปีก่อนตอนนั้นก็เป็นช่วงเวลาที่แฟนๆเนี่ยได้เห็นฟุตบอลที่สนุกขึ้นตามที่ต้องการนะครับมาดูกุนซือใหม่ที่มีการพูดถึงกันอยู่ว่าตัวเลือกจะเป็นใครบ้างและสโมสรเนี่ยตัดสินใจอย่างไรนะครับวันนี้มีมาฝากกันหลายคนเลยและเชื่อว่าแฟนผีน่าจะชอบไม่เหมือนกันครับทุกคนชอบคนไหนก็ลองพิมพ์มาแลกเปลี่ยนกันได้ เริ่มที่คนแรกที่มีข่าวเชื่อมโยงมาอย่างยาวนานในช่วงระยะเวลาหลังครับก็คือชาบี เอร์นันเดสครับล่าสุดเนี่ยก็ได้เห็นรูปภาพที่ลูกชายของเขาใส่เสื้อแมนยูไนเต็ด ออกมาแล้วนะครับตอนนี้ชาบีเนี่ยเป็นเต็งสองอยู่นะครับในตำแหน่งกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนใหม่เพราะว่าเขาว่างงานอยู่เคยได้แชมป์ลาลิกาสเปนกับบาร์เซโลนาและก็โคปาเดเรนะครับเป็นกุนซือที่ผ่าน บททดสอบสำคัญในฟุตบอลระดับสูงมาแล้วแต่ว่าจุดหนึ่งที่แฟนผีคงจะประเมินดูคือแท็กติกที่ชาบีนั้นใช้คือ สี่ สาม สาม แบบเกมบุก attacking แมนยูไนเต็ดเนี่ยมีมิดฟิลด์ตัวรับ อายุเยอะคนหนึ่งก็คือคาเซมิโร่ครับแล้วก็อูกาเต้ที่เพิ่งเข้ามาถ้าใช้ชาบีแอนเดสก็ต้องดูว่าพวกเขาจะเสริมทีมมากแค่ไหนกับแผนที่จะรองรับเพราะว่า ชาบีแอนเดสเป็นกุนซือที่เล่นได้ค่อนข้างยืดหยุ่นนะครับและมีรูปแบบการเล่นที่สวยงามแต่ก็ไม่รู้ว่าจะถูกใจแฟนบอลทั้งหมดหรือเปล่าครับอัตราต่อรองที่ชาบีจะมาเป็นกุนซือคนใหม่จากบริษัทต่างประเทศเนี่ยมองว่าอยู่ที่ลงทุนสองจ่ายเจ็ดนะครับเป็นกุนซือที่น่าสนใจเลยทีเดียว คนต่อมาครับที่ยังตัดชื่อทิ้งไปไม่ได้แล้วก็แฟนบอลไม่ค่อยชอบเลยก็คือเกเรตเซาเกตครับอยู่ในอัตราต่อรองลงทุนหนึ่งจ่ายหกเป็นตัวเลือกที่สามนะครับที่มีการพูดถึงกันอยู่เซาเกตเนี่ยว่างงานหลังจากที่ออกจากทีมชาติอังกฤษไปนะครับแล้วก็มีความสัมพันธ์ ที่ดีกับแดนแอชเวิร์ธแต่เขายังไม่เคยประสบความสำเร็จกับฟุตบอลระดับสูงในการคุมทีมสโมสรหรือทีมชาติอันนี้จะเป็นจุดหนึ่งที่แฟนปีศาจแดงไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ถ้าเลือกเซาเกตมาแล้วก็เรื่องของผลงานล่าสุดกับทีมชาติอังกฤษด้วยนะครับส่วนเต็งสี่นะครับที่ อาจจะคุมทีมในพรีเมียร์ลีกมาต่อเนื่องแล้วแล้วก็มีชื่อพัวพันกับการเป็นผู้จัดการทีมคนใหม่ของยูไนเต็ดอยู่ตลอดนั่นคือโทมัสแฟรงค์จากเบรนท์ฟอร์ดนะครับอยู่ที่ลงทุนหนึ่งจ่ายสิบจากอัตราต่อรองล่าสุดแฟรงค์เนี่ยก็ให้สัมภาษณ์ บอกว่าขอให้เทนฮากโชคดีนะครับรู้ว่าเขาเป็นโค้ชที่เก่งมากๆแล้วก็ได้สองแชมป์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาเป็นกุนซือที่ยอดเยี่ยมครับและมีเส้นทางอาชีพที่งดงามก็แน่ใจว่าเทนฮากเนี่ยมอบทุกสิ่งทุกอย่างเต็มที่กับการคุมทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตลอดมาแล้วและก็รู้สึกเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โดยนักวิเคราะห์ต่างประเทศมองว่าแฟรงค์ยัง ไม่ใช่ตัวเลือกระดับต้นๆนะครับแต่เป็นตัวเลือกที่ถูกพูดถึงเฉยๆเพราะเขายังคุมทีมระดับกลางอย่างเบรนท์ฟอร์ดอยู่แล้วก็มีผลงานที่เกาะอยู่ในพรีเมียร์ลีกได้อย่างสบายแต่แฟนยูไนเต็ดน่าจะต้องการกุนซือที่มี big profile หรือว่าเก่งมากกว่านี้ชื่อชั้นมากกว่านี้ครับเต็งหกเต็งเจ็ดเต็งแปดและเต็งเก้ารวมถึงเต็งสิบนะครับคือกรามพอตเตอร์ อยู่ในระดับเต็งหกครับที่บริษัทต่างประเทศมองว่ามีโอกาส ลงทุนหนึ่งจ่ายสิบสองนะครับก็ชื่อนี้ผมว่าอาจจะยากสักหน่อยเพราะว่า ไม่ได้มีผลงานการันตีเกี่ยวกับความสำเร็จและไม่เคยคุมทีมใหญ่นอกจากเชลซีนะครับรูเบนโอมาริมเป็นเต็งเจ็ดก็เป็นชื่อที่หลายคนชื่นชอบครับฝีมือ การันตีกับสปอร์ติ้งลิสบอนทำทีมได้สนุก ในเรื่องของเกมรุกแล้วก็มีผลงานเก็บแต้มต่อแมตช์เฉลี่ยอยู่ที่สอง กว่าๆเลยนะครับ ชนะเก้านัดรวดในการคุมสปอร์ติ้งในพรีเมียร์ลีกาฤดูกาลนี้ส่วนเต็งแปดเป็นคิรานแมคเคนนาครับกุนซืออิปสวิชผมว่าคนนี้ก็ชื่ออาจจะรองลงมาแต่ก็ถูกเชื่อมโยงอยู่เต็งสิบเป็นไมเคิลคาริกที่ดูแล้วก็ยังไม่ได้มีข่าวเข้มข้นมากนักส่วนเต็งสิบคืออีเดนเทอร์ซิสครับกุนซือของดอร์ทมุนด์ที่ลงทุนหนึ่งจ่ายสามสิบสามคนนี้ก็ยังตัดทิ้งไปไม่ได้เพราะว่านักข่าวอังกฤษหลายคนพูดถึงนะครับกับผลงานที่ทำให้กับทีมเสือเหลืองส่วนเต็งสุดท้ายครับหลายคนชอบคนนี้มากแต่ว่าดูอัตราต่อรองล่าสุดและสิ่งที่ บริษัทต่างประเทศมองคือดูยังห่างไกลก็คือจูเลียนนาเกลสมันอยู่ที่ลงทุนหนึ่งจ่ายสี่สิบนาเกลสมันเนี่ยมีรายงานจากทอล์กสปอร์ตเมื่อคืนที่ผ่านมาว่าเขาพร้อมเปิดโอกาสให้ตัวเองนะครับกับการมาคุมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและก็อยากจะกลับมาจัดงานสโมสรอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ตอนนี้เนี่ยคุมทีมชาติเยอรมันอยู่มีสัญญาถึง สองพันยี่สิบหก ส่วนเต็งหนึ่งนะครับสำหรับผู้จัดการทีมคนใหม่ที่ บริษัทต่างประเทศมองนะตอนนี้คือรุดฟานนิสรอยนะครับก็อาจจะคาบเกี่ยวกับทั้งเป็นผู้จัดการทีมชั่วคราวและผู้จัดการทีมถาวรด้วยอยู่ที่ผลงานส่วนตัวหลังจากนี้ครับทุกท่านชื่นชอบใครกันบ้างนะครับกับตัวเลือกกุนซือที่นำมาฝากกันประมาณ เก้าถึงสิบ คนลองพิมพ์มาแลกเปลี่ยนกันได้แล้วก็บอกเหตุผลด้วยว่าชอบเพราะอะไรนะครับแต่เชื่อว่าบอร์ดบริหารและ เอ็น อ จะเลือกคนที่มาสานต่อแผนงานของเทนฮากได้แน่แล้วก็ทำให้ทีมประสบความสำเร็จมากขึ้นอย่างที่หวังเอาไว้ครับขอให้แฟนบอลอดทนรอกันนิดนึงสิ่งที่โอเลกุน่าโซชาทำไว้นะครับสิ่งที่เทนฮากทำไว้ จะยังคงเป็นรากฐานที่แข็งแกร่งต่อไปให้กับกุนซือคนใหม่มาสานต่อหวังว่าทีมจะอยู่ในเส้นทางที่ดีอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ให้กำลังใจคนทำงานทุกคนครับทั้งบอร์ดบริหารโค้ชและก็นักเตะเดินหน้ากันต่อครับขอบคุณมากที่เข้ามาติดตามฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกันผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ
ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ